คราวนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคู่รักซุปเปอร์สตาร์กันบ้างหลายคนเนี่ยแฟนคลับอย่างเราเนี่ยจิ้นอยากจะให้แต่งงานเข้าเรือนหอกันไวๆจะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ
ครับ
คู่แรกนะคะ คุณก๊อฟพิชยะกับแอนนี่แฟนสาวชาวรัสเซีย
โอ้โห
ที่ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์ภาพแอนนี่ค่ะ สวมชุดแต่งงานลง IG แล้วก็แคปชั่นว่าวันนี้แฟนสวยที่สุดใน 3 โลก My Princess ค่ะทำเอาแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ครับ
So gorgeous.
โอ้โห ตาค้างกันเลยทีเดียว แต่อย่าเพิ่งตกใจค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วคู่นี้เขายังไม่ได้มีข่าวดีเร็วๆนี้
อื
คือหนุ่มก๊อฟเนี่ยเขาเตรียมชุดไปงานแต่งงานพี่ชาย
ม
ด้วยความสวยของชุดเนี่ยก็ทำให้แอนนี่เขาอยากลองใส่ดูบ้าง
อ๋อ อา
ครั้งแรกที่ก๊อฟเห็นเนี่ยถึงกับตะลึงจนน้ำตาคลอเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้เราก็เห็นแล้ว
อืม
ส่วนข่าวดีจะมีเร็วๆนี้ไหมอันนี้ต้องรอลุ้นนะคะ เพราะว่าแอนนี่บอกว่าอยากแต่งงานตอนอายุ 23 ก็คือปีนี้นี่แหละอ่ะรอลุ้นกันค่ะ
อา เหมือนเปรยๆมานิดหนึ่งไงไหนๆไปงานแต่งพี่ชายแล้วก็ลองสวมชุดเจ้าสาวไปเลย
ขอลองหน่อยอะไรอย่างนี้
ลองไปเลยฮะแล้วลองออกมาแล้วก็สวยงามด้วยนะครับขอ่ให้มีข่าวดีในเร็ววันนี้นะครับคู่ต่อไปฮะต้องบอกแบบนี้หวานหยดย้อยไม่แพ้กันนะมดก็ตอมเหมือนกันนะฮะ
ใช ค่ะ คู่นี้นะ
คุณหมากปริญกับคุณคิมเบอร์รี่ครับคบหาดูใจมา8ปีครับแถมวาเลนไทน์หวานจนหลายคนรู้ว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีหรือเปล่าล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันไปไหว้พระไหว้เจ้าที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับโดยคุณคิมเบอร์รี่ครับมาในชุดไทยประยุกต์สีชมพูนะฮะส่วนคุณหมากมาในเชิ้ตสีขาวนะครับนี่ภาพที่ออกมาหลายๆคนบอกว่าเหมือนภาพงานแต่งหรือว่าพรีเวดดิ้งหรือเปล่าเตรียมหรือเปล่าเตรียมหรือเปล่าเตรียมจะจัดงานแต่งงานหรือเปล่านะฮะแถมหนุ่มหมากก็ลงแคปชั่นสั้นๆชวนคิดว่าวันดีๆวันดีๆคือวันอะไรอ่ะมันตีได้หลายความหมายนะ
โอ้ เออ ชวนให้ฝันกันต่อ
หรือว่าจะตกลงปรงใจจะเข้าพิธีมันก็ใช้คำว่าวันดีๆได้เหมือนกันนะครับคราวนี้แฟนคลับก็ไม่พลาดครับเข้ามามอบหัวใจรัวๆครับส่วนข่าวดีหนุ่มหมากเคยบอกว่าอยากแต่งมากๆนะฮะเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะฮะ
ยังไง รอลุ้นกันนะคะ
ครับ
มาปิดท้ายที่อีกหนึ่งคู่ซุปตากันหลายคนก็เฝ้ารอเหมือนกันสำหรับคู่ณเดชน์กับยาย่าคู่นี้เขาหวานกันตั้งแต่สิ้นปีแล้วไปเติมความหวานกันที่เขาใหญ่
ครับ อือหือ
รวมไปถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีปิกนิกพิซซ่าแต่เป็นพิซซ่าสุดหวานนะมันหวานหวานไปหมด
โอ้โห
แล้วก็เมื่อต้นเดือนเนี่ยณเดชน์เองเขาก็เพิ่งลงรูปบ้านหลังใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่
อือหือ
แฟนๆก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะหลังนี้จะเป็นเรือนหอรอใครหรือเปล่า
อือหือ
เพราะว่าเรื่องของการแต่งงานเนี่ยเจ้าตัวเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะว่าลุ้นกันไปครับผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันเหมือนซื้อลอตเตอรี่เอ๊ะทำไมมันต้องลุ้นมาแน่ๆขนาดนี้แฟนคลับรอลุ้นกันเลยค่ะ
ครับ โอ้โห โอ้โหนะฮะไม่ว่าคู่ไหนนะครับก็หวานหยดย้อยนะครับก็ขอให้มีความสุขก็แล้วกันนะครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ